สวัสดีครับเฟด
สวัสดีค่ะ แมงกอ
โรฮา
เย้วันนี้ครอบครัวของเรานะครับ จะมาเที่ยวกันที่นี่เลย
เย
ป้าจิ๊บ้ฟาร์มนะครับ
ว้า โอ้ที่กินข้าวก็มี
อ๋อ จะให้มะม่วงกับโรฮามาทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน จะเป็นยังไงนั้น
โอ้
ตามมาดูกันดูกันครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมี สัตว์เยอะแยะเลยนะครับ ระหว่างรอรถมารับนะครับ โรฮาคุยกับนกหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
พร้อมจะไปหรือยังครับ
ครับ
นี่เราจะขึ้นรถคันนี้เข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถรางเข้าไปข้างในกันนะครับ โดยจากด้านหน้าเข้าไปอีกประมาณ 800 เมตรนะครับ
ตอนนี้นะคะอากาศดีมากเลยนะคะมันเย็นสบายโอ้ชอบมากเลยที่นี่ที่ไหนคะทำไมที่นี่มันเหมือนอากาศดีมากแล้วก็มันเย็นมากด้วยนะคะ
ใช่ครับ ธรรมชาติสิครับ
โอ้
ช่วงนี้อากาศเริ่มเข้าหน้าหนาว เหมาะมากๆเลยที่เราจะไปเที่ยวฟาร์มกันนะครับ
โอ้
ถึงแล้วนะครับ
ว้าว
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 ว้าวมีควาย ใช่ปะ
ไปไป
โอ้ย
ไป
โอ้สาธุ
สาธุ
มีสา
ด้วยนะพระภูมิด้วยนะครับ
มีสามสวยสะอาดมากเลยนะ โอ้ย อะไร
ช่วย
สไลเดอร์ด้วยโอ้ย
กิจกรรมในวันนี้นะครับ เราจะเน้นไปที่พ่อแม่กับ <laughs> พ่อไม่เกี่ยว แม่กับลูกทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ แค่ออมม่ากับโลฮาก็พอครับ
ไม่เอา
เพราะเดี๋ยวไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ไงครับ
ไม่เอา
ไม่เอา
พอด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อะไรอ่ะ
นี่นะครับก็ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันเราก็เปลี่ยนชุดให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ เป็นชุดแบบนี้
เนี่ย
แล้วแต่ทำไมอัปเปอร์ชุดแบบนี้
คุณนี่ทำอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
อาป้าไม่ทำเองนี่ไง
<laughs> มันปิดไม่ได้
อ๋อรู้ว่าเขามาออกกำลังกายเยอะเกินไปหรือเปล่าโอ้ยโอ้ย
เปล่าก็หยิบเสื้อมาให้ผิดไซส์ครับ ก็เลย
อ๋อ
เอามาใส่ปิดไว้บ้าง
ก็ไม่เป็นไรก็ท้อดีกว่า
ว่าบอกว่าอัปป้าทำไมโป๊โป๊ใช่ไหมใช่ไหมน่ารักมากดูดิ
이렇게 일로 와. 이렇게.
กิจกรรมแรกของเราก็คือป้อนนมแพะนะครับ
ไอ้น่ารักมากเลยอ่ะเพิ่งเกิดคลอดแล้วอ่ะ
เพิ่งคลอดมาได้1 อาทิตย์นะครับ
โอ้แต่ว่าเนี่ยดูแบบแรงมากเลยนะ
โลฮาชอบไหมครับ
น่ารักไหมครับ
ครับ
เอาคนที่สองไหมครับ
เกี่ยวอะไรคนที่สองครับ
มัน ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้จะเห็นชาติอะไรอ่ะ
กลัวเหรอครับ มันดูดแรงใช่ไหมครับ <laughs> กลัว กลัวใช่ไหม
ไม่
ผ่านกิจกรรมแรกไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบครับ
ชอบนะครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ผมอยากให้คุณทำมากเลยอะ
อะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แช่ ตรงนี้นี่เองนะครับมาขี่ควายกัน
ไม่ได้ไหม ฉันชีวิตไม่เคย ขี่อะไรเลย
ใช่ ถ้าเราไม่เคยเราต้องลองทำครับ
เอาคุณให้ดูก่อน
ผมเคยทำมาแล้ว
ให้ดูก่อนจะได้เชื่อได้ไง
ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ นี่นะครับ แบบนี้ครับ ง่ายๆแค่นี้เอง
เนี่ยขึ้นนะคะโอเค
เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
ขึ้น
<laughs> เขาแค่หันมามองว่าใคร
ฉันคุณเป็นคนเกาหลีพูดไม่ชัดนะครับ ขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เลยขึ้นบันไดก่อนอ่ะขึ้นบันไดก่อน อะไรครับ กลัวอะไร
ไม่รู้
มันไม่ทำอะไรเลย <laughs> มันบอกว่าฉันยังไม่ทำอะไรคุณเลยนะ
ไม่ฉันรู้สึกกลัวนิดนึงอ่ะ
ลองให้อาหารทำความคุ้นเคยกันก่อน
เจ็บต้องรักและปล่อยได้เลยนะ
ทำความคุ้นเคย รักกันแล้วนะรักกันแล้วนะ
กินเยอะๆคือ
อยู่ทำให้เขาเป็นคนขี้กลัวรู้ไหมวันนี้ผมต้องมาปลดล็อกคุณในเรื่องคุณกับลูกในเรื่องความขี้กลัวเนี่ยผมมาปลดล็อกนะครับ จะปาไม่ทำอะไรเนาะใช่ไหมครับ
เหมือนนั่งมอเตอร์ไซค์เลยค่ะคุณแม
อุ้มหน่อย
่
คุณแม่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เคยนั่ง <laughs> อยู่ตื่นเต้น
อ๋อ
นั่งลงไปเลยเย้เฮ้ยเอาขาออก
อุ้มหน่อย
นั่งอยู่
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
เอ้ยอะไรไปไหนไปไหน ยังไม่ได้รูปเลย
กับที่เด็กอ่ะมันไม่ได้
เฮ้ย
กับที่เด็กเข้าใจไหม
เฮ้ย ทำไมสรุปว่าโลฮายังไม่กล้าขี่นะครับเพราะว่าเห็นอาการออมม่าแล้วก็ไม่กล้านะครับให้อาหารแทนนะ
จำปาอันนี้กินหน่อยนะ โอ้ย잘 먹는다 박수
ขอให้แข็งแรง สาธุ
โอ้ยต่อไปได้ทำไอติมครับ โอ้ย เราจะไปทำไอติมกันครับ ยังไงดีครับ
เดี๋ยวล้างมือได้เลยนะ
ไปทำไอศครีม
ตื่นเต้นมากเลยนะครับจะได้ทำไอศครีมนะครับ
이걸로 먼저 닦아. 이걸로 물 먼저 닦아. 물 먼저.
어떤 거야, 이거야, 이거야.
아, 꺾어.
ล้างมือกันก่อนไปทำไอศครีมกันนะครับ
팔 올리고 예.
예.
เราเริ่มนี้เลย
อยู่ที่นี่ตลอดกิจกรรมทุกอย่างก็จะมี
อ่าประมาณนี้เลยนะคะ
คนคอย ช่วยเหลือแล้วก็คอยอธิบายนะครับ
แล้วก็ เราเนี่ยจะเจอแล้วนึงนะคะอันนี้เป็นบลูฮาวายอันนี้พิเศษมากถ้าเกิดทานไปแล้วนะครับโลหะปากจะเป็นซอมบี้เลย
โอ้
อ่าเป็นสีขายดีนะคะเด็กๆชอบทานมากอันนี้นะคะสีเลยครับลูกนี้
โห อ่า ใส่ไปเยอะๆเลยครับ นี่โลฮากับอาม่าก็ไม่เคยไปเที่ยวงานวัดซะด้วยสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อนโอ้ยเยอะเลยโอเค
ไม่เคยเจอมาก่อน ยังไม่ได้กินตื่นเต้นมากเลยนะครับฮะ
อันนี้ไม่ต้องนานค่ะ
ครับ
ช่วยใส่หน่อยครับ
ได้ไหมคะใส่ลงไปเลยลูก 1 2 3โอ้โหเก่งมากโอเคเทลงไปหมดเลยครับลูก
เกลือ
เกลือใส่ลงไปน้ำแข็งจะละลายช้าและมันก็จะจับตัวเย็นขึ้นนั่นเอง
ค่ะ
ปึ๊บ โอ้
คนหน่อย
แบบนี้เลยลองจับดูลูกมันจะเย็นขึ้นเย็นไหมคะ
คนหน่อย เย็นไหม
เย็น
โอ้โห
เย็นมากไหม
เย็นมากเลย
เห็นว่า
เฮ้ย
และเช็คแบบนี้ ได้เลยนะคะ
left right left right ไป
หมุนเลย
เช็คเลยนะครับขายเท่าไหร่ครับผม
ไม่รู้
ถ้ามีคนซื้อขายเท่าไหร่ครับ
40 บาท
20 บาทโอ้โห5
20 บาท
บาทได้ไหม
อืม
ได้ใช่ไหมใจดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ว่าจะกินด้วย
จะกินด้วย <laughs> เอาตกลง
ขายด้วย
ไม่กิน
ขายด้วยจะกินด้วยเอง
โอ้
เก่งมากเก่ง
โห แบบนี้แป๊บเดียวได้กินเลยระหว่างรอไอติมแข็งเดี๋ยวเราไป ทำกิจกรรมต่อไปก่อนดีกว่า
ว้าว
มาเลยตามพี่เชอร์ไปเลยครับ
ฐานนี้นะคะก็มีชื่อว่าฐานสัตว์ปีกนั่นเองใบแรกเลยอันนี้ไข่อะไรโลฮาทราบไหมคะ ตัวอะไรลูกไข่ของตัวอะไรคุณแม่ช่วยด้วยได้นะคะ
ได้
โอ้ไก
อ๋อไก่เก่งมากเลยคือไข่อะไรลูก
่
เคยบอกแล้วนี่ อะไร
เป็ด
ไข่เป็ดถูกต้องเลยมาดูใบสุดท้ายใบยักษ์กันบ้างดี
เย้ อุ้ย
เยอะ
กว่า
아니
very big
미안
ใบใหญ่กว่าไข่ปกติอีกนะลูก
เดี๋ยวสาวเสื้อเปล่า
ไดโนเสาร์หรือเปล่าครับ
ไดโนเสาร์โอ้โห มากๆใบนี้นะเป็นไข่ของแม่ห่านนั่นเองนะคะ
อ๋อ
ห่าน
ลูกเจี๊ยบนะคะจะใช้เวลาทั้งหมด 21 วันนะคะในการเจริญเติบโตนั่นเองผ่าน 21 วันไปแล้วถ้าเกิดว่าน้องยังไม่คลอดออกมาค่ะเราก็ต้องแปลงร่างเป็นคุณหมอนะคะช่วยกันทำคลอดน้องวิธีการทำคลอดน้องก็เหมือนการปอกไข่ต้มเลยค่ะง่ายๆเนาะปอกไข่ต้มออกมาก็จะได้ลูกเจี๊ยบมาเลย1ตัว ตรงนี้นะคะ
ทำไม
เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ได้ดูด้วยนะคะ ผ่านไป 21 วันนะคะ
ว้า
มาแล้
วคลอดมาแล้วนะครับผ่านไป21วัน
ว
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ลูบหัวดิโลหะลูบหัวสิ
되게 귀여워.
หรือว่าจะ
엄마 어떤 애기야 애 기.
เราจะต้องการมาปลดล็อกความกลัวของโลหะนะครับเพราะปกตินี่โลหะเป็นคนขี้กลัวมาก
안 울 어. 얘 네는 울 필 요 없어. 귀여워 눈 안 뜨 고. 아, 봐봐.
이건 눈
어, 여기 놔뒀네.
ปลดล็อกความกลัวนะครับ
귀여워. 애기가.
เอามาต้องอย่ากลัวอะไรนะวันนี้
อะไรของพี่นะอีกหนึ่งอย่างเมื่อกี้คือมือหัวไหล่
วางมาไหล่โลหะด้วย ยืนได้นะครับโลหะเยอะของมาไหล่โลหะบ้างแล้วถ่ายรูป ถ่ายรูป
เก่งจังเลยนะครับ
ชู แขนลงมาเลยค่ะ
ว้าว
ได้ค่ะแค่นี้เล
จับไว้แต่ไว้
ยโอ้โห
จริงๆก็ไม่ค่อยกล้าอุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
มาเก่งมาก
ต้องแสดงให้โลหะเห็นถึงความกล้าหาญนะครับ
อ๋อ
โลหะดูสิครับ
โลหะดู
โลหะทำไมไม่ดูครับ
โอ้โหเก่ง
ครับ ฮะหัวเราะอะไรครับ มันจะจิกมันจะจิกจิกจิกเนี้ย รู้ไหม จับได้รู้ไหมเราไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยใช่ไหม ชีวิตนี้ไม่ต้องกลัวอะไรครับกลัวอาม่าคนเดียวพอแล้ว รู้ไหมครับ
อะไรอะจิกเลยจิกเลย
รู้ป่ะ ฮะ ฮะ
แกวกแกวก แกวกแกวกแกวก
นั่งขำอยู่
อะไรอะ
นั่งขำอยู่โลหะขำอยู่
เฮ้ย
สัมผัสได้นะคะ
จับได้
สัมผัสได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรเลย
ค่อยๆปล่อยเลย
ปล่อยได้เลยค่ะโอ้
ว้า เก่งมาก แกวกแกวก
ถ่ายอาม่าเก่งไหมครับ พูดดังๆครับ
แกวกแกวกแกวก แกวกแกวกแกวก แกวก
รูป รูปแกวก
만져볼래? ตรงไหนคะ ไม่ใช่เนี่ยตรงไหน
รูปได้หมด
ตรงนี้ได้ค่ะ
รูปได้นิ่มๆเลย
ว้า
귀여 워
ว
อาเชิญเนี่ย
꽉 꽉 부드럽지?
하나 둘 셋, Let's go! ตกลงที่บ้านเราไม่มีข้าวเลยนะ ไม่มี
มีอาบะโกหก
โกหกอะไรป้าไม่ได้โกหก
โกหก
<laughs> ปลูกข้าวก่อน
โกหก
<laughs> โกหกอะไร นี่นะครับไม่ยอมไปปลูกข้าวนะครับ จะไปกินไอติมก่อนนะครับ <laughs> ไม่สนใจใครเลยเหรอครับ ฮะ ไม่สนใจใครเลยเอ้ยไปไหน ผิดทาง
เดี๋ยวรอยังไม่เสร็จ
พักเบรกกินไอศครีมนะครับ
อ๋อเสร็จแล้วจุ่มน้ำครับ เอาพี่ลองดึงสิลูก โอ้โห
ว้า ว ว้าว อร่อยไหม
อะไร
ชอบไหมครับ
ขอโทษนะคะอันนี้เท่าไหร่คะ อยากซื้อ หนึ่งอันค่ะเท่าไหร่คะ
50 บาท
อุ้ย
ประมาณก็20 บาทไม่ใช่หรอคะ
<laughs> ขึ้นราคาแล้ว
ทำไมราคาขึ้นเลยอ่ะ
เพราะอร่อยไงครับราคาเลยขึ้นเลย
อ๋อแต่ว่า ไม่มีตังค์เลยยังไงคะ ยังไงดี โอ้สแกน
สแกน
ลุยเลย โอเค
กินไอติมงานวัด
ดังนั้นไทยวิดีโอโฟเฟซ
ครั้งแรกของแม่และลูกนะครับ กิจกรรมต่อไปของโรฮานะครับก็คือ เราจะมาปลูกข้าวกันนะครับ นี่เป็นการปลูกข้าวครั้งแรกเลยป่ะครับ
ครั้งแรกค่ะ
แล้วโรฮาล่ะครับ
รัวให้ดูรัวก่อนเขาจะได้
โรฮาถอดรองเท้าเร็ว
엄마랑 같이 집어넣어보자. 이봐봐, 엄마가 이렇게 쌀 심는 거 야.
ปลูกต้นไม้กันไปเอามาไปรับลูกมาเร็ว ไปรับลูกมา เราจะต้องอยู่กับดินกับทรายนะครับ ชีวิตนะครับ
이놈아, 엄마 안아줄게.
วันนี้นะครับ คุณหนูนะฮะ ไม่เคยได้ลงมาคุกกับดินกับทรายนะครับ ไปกับเอามาเลยครับช่วยเอ้ยวิ่งหนีไปไหนเอ้ย ช่วยปลูกข้าวก่อน ทำสำเร็จแล้วนะครับ แป๊บเทลงไปเลยก็ได้
ไม่เอา
ปล่อยลงไปเลย
ไม่เอา
อะไรอะไรอะไร อย่า แล้ว
엄마 개구야. 엄마, 엄마 개구이. 개구야. 개구이.
โอเคเลยค่ะ
ยังไม่โดนตัวเลย
มันไปแล้วค่ะคุณแม่ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วมองที่ฉันแล้วเดินออกมา
개구야, 개구이.
โลหะบอกไม่ต้องกลัว
คิดว่าเกกุยมาเอามาสิเข้ามาสิ
โอเคไหมคะ ลงด้วยกันไหมคะ
ช่วยเอามาเร็ว
잡아봐.
ไปช่วยเอามาไปเอามาออกมา ไปพาเอามาออกมาเร็ว บอกเอามาไปช่วยเอามาออกมา
잡아봐.
มาหน่อย
ลงเลยไหมลูก ลงไหมคะ
เอามาออกเองไม่ได้เอามากลัว โลหะ
아빠 잡.
ไม่ได้ปะกลัวมากอย่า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 ก็ฉัน
아빠 잡.
เนี่ยเล็กๆก็เล็กๆก็กลัวเนี่ยนี่ไม่ใช่ว่ากบอ่ะนี่คืออะไรคือเรียกว่าอะไรนะ
บอกแล้ว นี่ กบ
กบค่ะคุณแม่
ทำไมกบ
ทานได้
ปกติที่ยูเคยกินไง ครั้งที่แล้วอ่ะ
ไอ้บอกว่ากินอันนี้ติดเดียวอะค่ะ
ใช่
แค่นี้เองแต่ว่าอันเนี้ยมันใหญ่มากเลยอะตกใจมากเลยอะ
งั้นจับขาก็ได้นะ จับแค่ขาไหมล่ะ
กลัวมากเลยนะ
น่องไงน่อง
อ๋อโอเคคุณเอาไหม
จับแล้วนะเนี่ย
ย่า
จับให้ดูแล้ว
อะไร
โยน
โยนอะไรล่ะ
아빠 โยนโยน
โย
โยน
น จับครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
ใช่
ไม่อยากจะกะจับเท่าไหร่เลย บ้านเราก็มีกบแบบนี้เยอะแยะ ใช่ไหม เหมือนใช่ไหม
อืม
ว้าว อะไรเนี่ยโลหายังไม่กลัวเลย
กลัว
กบไหนอ๋อมีกบอยู่ มีกบอยู่ข้างล่าง ต่อไปนะครับอันนี้น่าสนุกมากเลยนะครับ เป็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะต้องตัวเปียก
อันนี้นะครับ เดี๋ยว
ไม่เอา ไม่เอา
โอเค ไปแล้
됐다, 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 됐다. 됐다. 우 와.
ดูป้าดิไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ทำไมเลย
ไม่โดนเหรอ มันไม่เป็นไรมันคือดิน เนี่ยดูดิดูดิ ไม่เอาดิน ชีวิตต้องคลุกดินบ้างนะโลหะ
ให้ทรงรู้ว่าหน่อย ครั้งแรกจะเป็นแบบนี้ 일로 엄마 와.
จะไปตรงไหนต่อ โอเคโอเคมันเป็นยังไงบอกก่อนได้ป่ะบอกป้าก่อนได้ป่ะว่ามันเป็นยังไงเมื่อกี้ บอกได้ไหมมันเป็นยังไงมันเลอะใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่อยากเลอะไม่ชอบเลอะใช่ไหมครับ โอเคงั้นไอศครีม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 โอเค เอาสีอะไรครับ
สีขาว
โอเค สีขาวโอเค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 
어차피 이거 우리 옷 안 울어.
ทุกคนเดียวดิโจ
진 정해, 진정.
เครียดมากเลยนะครับเห็นเสื้อผ้าเลอะนะครับ
ทุกคนเดียว
ไม่ชอบเลย
นี่โม
เขาบอกอยากได้เสื้อผ้าเหมือนกันเลยเขาเสื้อผ้าสะอาดเลยอ่ะ
รอมีเขาบอกมีเดี๋ยว teacher ให้ชุดใหม่นะไม่เลอะสะอาดสะอาดเลยโอเค นะครับแล้วไปกินไอศครีมสีอะไรครับ
สีขาว
อ๋อโอเคนะแต่ต้องหยุดร้องไห้ก่อนนะ โอเคนะครับ ยิงออกมาเลย นี่นะครับก็เป็นโซนที่เราจะสามารถ เล่นสไลเดอร์แล้วก็ bubble เยอะแยะแบบที่เด็กๆชอบกันนะครับ กล้องดับ ไปเลย โอเวอร์มาก อะไรอ่ะ เลย
เอาอย่าพูดเดี๋ยวว่าไม่ชอบแบบนี้ หนึ่งสองสาม
โอเค
ว้า
พอแล้วไป
ไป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 
พอแล้ว
ไอ้คนนี้อะไรเนี่ย
ตอนแรกไม่ยอมลง
ตอนนั้นบอกว่าไม่ออกอยากไปข้างนอกไม่ใช่หรอครับ
อันนี้นะครับก็มาทำกิจกรรมที่ป้าจิ๊บฟาร์มนะครับและสำหรับใครที่มีครอบครัวนะครับมีลูกเล็กๆแบบนี้รับประกันความสนุกได้เลยนะครับก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันที่นี่นะครับก็อยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับก็สามารถ search Google Map ได้เลยนะครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะครับ อะไรครับ อะไรครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง FatMango ด้วยนะครับ Fat
แมงโก้
ว้า
เย้